เฮ้เฮ้สวัสดีแฮมสเตอร์ผู้ไล่ล่าความสำเร็จทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมา ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร มีสิ่งหนึ่งที่คุณละทิ้งไม่ได้ นั่นก็คือแรงจูงใจ เพราะไม่ว่าคุณจะทุ่มเทแค่ไหนในการทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต ถ้าคุณหรือทีมของคุณขาดแรงขับนี้ไป โครงการทั้งหมดอาจเริ่มพังทลายได้ แต่ไม่ต้องห่วง แรงจูงใจไม่ใช่สิ่งที่คงที่ มันเสริมสร้างได้ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จจัดการเรื่องนี้ยังไง ทุกคนพร้อมหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเถอะผมคุยกันวันหนึ่ง
I had a conversation the other day with an employee who reports into me, and I said, hey, I don't think I've seen nearly the production from you
กับคนที่รายการตรง ถึงผมผมพูดว่า เ ฮ้ยผมว่าผมยังไม่เห็นการ ผลิตผล งานจากคุณตามที่ผม หวังไว้ผมคิดว่ามันได้น้อยกว่าความสามารถของคุณ
as I expected.
คุณเห็นด้วย ไหม
I think it's less than you're capable of.
ด้วยวิธีนี้มันไม่ได้เป็นการ
Do you agree?
ดูถูกผมพูดว่าผมแค่คิดว่าคุณ
That way it's not an insult. I'm saying like, I just think you're doing less than I think
ทำได้น้อยกว่าที่ผมคิด ว่าศักยภาพของคุณจะทำได้ แ ละเขาพูดว่าใช่ผมเห็นด้วย
your potential is. And he was like, yeah, I would agree.
และผมก็พูดว่า
I said, okay, do you think it's because there's only five reasons?
โอ เคคุณคิดว่า เพราะมีเหตุผลแค่ห้าประการ คุณรู้ไหมหรือไม่รู้ว่า
So did you know not know that I wanted you to do this thing?
ต้องการให้คุณทำสิ่งนี้ หรือคุณ ไม่รู้ว่าผมต้องการ
Did you not know what I wanted you to do?
อะไรหรือคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงหรือคุณไม่มีแรงจูงใจที่จะทำ
Did you not know how to do it? Were you not motivated to do it?
หรือมีอะไรบาง
Or did you have something that was getting in your way?
อย่างที่ขัดขวางคุณอยู่เขาพูดว่ามีอย่างอื่นที่ขัด
And he was like, well, there's something else that's blocking me.
ขวางผมผมก็พูดว่า
I said, well, tell me what's blocking you.
บอกผมสิว่ามีอะไรขัดขวางคุณเขาพูดว่า
And he said, well, these are the things that I had to do this week.
เรื่องพวกนี้ผมต้องทำในสัปดาห์นี้ผมจึงถาม
I said, how long is this taking you?
ใช้เวลานานเท่าไหร่
He said, three weeks.
เขาบอกว่า
I said, do you think you can do more than that?
สามสัปดาห์ผมจึงถามว่าคุณคิดว่าจะทำได้มากกว่านี้
He said, yes.
ไหมเขาพูดว่า
I said, great.
ได้ผมพูด
Here's a bunch more stuff that you can do.
ว่าเยี่ยมนี่คืองานอีก มากมายที่คุณทำได้ทำให้เสร็จภายใน
Get it done by tomorrow.
พรุ่งนี้นะ
And then he got it done by that night.
และเขาก็ทำเสร็จในคืน นั้นเขาได้ยิน
You heard it loud and clear that I wasn't like, you suck, you're lazy.
ชัดเจนแต่ผมไม่ได้พูดว่าคุณห่วยคุณขี้เกียจ
I was like, I expect more of you because I think
ผมพูดว่าผมคาดหวัง จากคุณมากกว่านี้เพราะผมว่าคุณมีความสามารถจริงๆ ว้าว ต้องบอกเลยว่าผมชอบวิธีการสร้างแรงจูงใจแบบนั้นจริงๆ แล้วคุณล่ะ พนักงานถูกเรียกมาบอกว่าทำงานน้อยเกินไป แต่ทำในวิธีที่ไม่ดุตำหนิเขา แต่กลับกระตุ้นให้เขาทำมากขึ้น นั่นคือความงามของจิตวิทยาในการทำธุรกิจ เพื่อนเอ๋ย กลยุทธ์ทางจิตนั้นไม่ได้ใช้แค่กับการจัดการลูกค้าหรือเพิ่มยอดขาย มันทำสิ่งมหัศจรรย์หลังเคาน์เตอร์ของคุณได้ถ้าคุณรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง แล้วคุณกระตุ้นตัวคุณเองและผู้อื่นยังไงบ้าง มาแชร์ในความคิดเห็นกัน พบกันในตอนหน้า และอย่าลืมนะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว